สวัสดีครับผมยินดีรับสู่รายการ Stagflation นะผมวันนี้คุณอยู่กับเกม minecraft นะผมอยู่กับ คุณหนุ่ยครับผมขอเสียงด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างลิฟต์กันนะผม ฮะก็สิ่งของที่คุณเตรียม5อย่างนะครับผม คือกระจกครับอย่างแรก อย่างที่สองก็อะไรก็ได้ที่เอาไปเป็นขอบอะครับอย่างเช่นผมเอาขนแกะดำอย่างที่3ปุ่มกดครับ อย่างที่4คือบล็อกเหล็กครับผมอย่างที่5คือป้ายครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมไว้นะผม
แล้ว เหตุที่เตรียมของพวกนี้คือที่ให้เราเตรียมไว้อะไรคืออะไรนะครับ เช่นกระจกนั่นก็คือเป็นตัวที่เป็นตัวส่ง ดันเราขึ้นไปเป็นชั้นๆ
คือพื้นนั่นเองครับผม
หรือว่าเป็นตัวลูกลอกตัวลื่นตัว ดันเราขึ้นไปนั่นเอง
ครับผม
นะครับ ส่วนตัวนี้บล็อกเหล็กบล็อกเหล็กเป็นอะไรบล็อกเหล็กมันก็เหมือนแม่เหล็ก บล็อกเหล็กมันเป็นตัวกลไกที่จะ
คือ
ทำให้เราดันขึ้นไปได้พร้อมกระจก
ครับ
แต่ว่าบล็อกเหล็กเนี่ย มันไม่ได้ใช้ทุกชั้นนะครับมันใช้แค่พื้นเฉยๆคือชั้นหนึ่งนั่นเอง
ใช้ตรงส่วนประตูไหมเหรอ แล้วก็ชั้นอื่นเป็นประตูครับผมเดี๋ยวทำให้ดูกันเลย
โอเคเริ่มเลย
แล้วก็เขาบอกก่อนครับว่าอันเนี้ยมันเป็นปลั๊กอินนะครับผมไม่ใช่ว่าทำได้ทุกเซิร์ฟนะครับผม ลงปลั๊กอินก่อนถึงจะทำได้นะผมก็สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือขุดรูมาก่อน แล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปให้ครบ เป็นพื้นนะผม อ่ะฮะ
จะกี่บล็อกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ
มันจะใหญ่ไปวะอันเนี้ยขี้เกียจทำวะ
ไม่เป็นไร
เอาเป็น4พอขี้เกียจทำ <laughs> เสร็จแล้วก็ แค่นี้พอวะขี้เกียจทำเยอะ
โอเค
ได้ปะวะ
ได้
ครับผมแล้วก็ทำเป็นขึ้นไปครับผม เป็นกำแพงขึ้นไป เฮ้ยอย่าหาอะไรอย่าเอาอะไรมากั้นเด็ดขาดนะผม ผมทำถูกป่ะเนี่ยคุณหน่อย
ช่องตรงกลางนะครับตรงที่เป็นเหล็กเนี่ย2บล็อกเนี่ย คือช่องว่างห้ามอะไรกัน
อ่าฮะสมมติว่าเราจะเอาแค่นี้พอนะผม แล้วก็ทำการ ทำเป็นประตูขึ้นไปใช่ปะ เอาเหล็ก
ก็คือให้เราหนึ่งเลย ปักสวิตช์ครับ ในการปักสวิตช์นี่คือเราปักตรงไหนคือให้ปัก บล็อกที่2คือตรงหน้าเรานั่นเอง
คือตรงหน้าเราจริงๆคือผมทำผิดครับผมก็
แต่จริงๆแล้วอ่ะ
ใช้กระจกไม่ได้
ใช้กระจกไม่ได้นะมันจะวางไม่ได้
แล้วผมใช้ปุ่มกดแทนครับแค่นี้แล้วผม
เสร็จแล้วให้เราวางป้ายเหนือปุ่ม
นี่ครับผม
ครับ
ก็เป็นป้ายที่1/1นะผมเสร็จแล้วก็จะมีเขียนไม่ขึ้นว่ะ
ให้เขียนละ
แล้วก็กดคลิกขวาครับผม
ก็คือขึ้น
เพราะว่าลิฟต์นี้มีชั้นเดียวเลยว่าต้องหาอะไรมาปิดกั้นชั้น2กันนะผม ก็ชั้นที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะผม
มันยังขึ้นไม่ได้ ก่อนจะปิดตัวนี้ก็คือให้เรา
ยังไงวะ
วางปุ่มเสร็จแล้ว วางปุ่มเสร็จแล้ววางป้ายเสร็จแล้ว เหนือป้ายให้วางกระจกครับ กระจกเท่านั้นนะอย่างอื่นห้าม อ่าฮะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปทำ อีกชั้นหนึ่ง
อ่าฮะ
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่
ตรงนี้แล้วกันนี่
วางปุ่มวาง ป้ายเหมือนกันกับชั้นหนึ่ง วาง ป้าย
ก็ถ้าเกิดชั้น1คือปุ่ม1นะผมคือ1/1นั่นเองครับผมส่วนถ้าเกิดเป็นชั้น2ก็คือ2/2ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เฮ้ยเอาชิบหายโทษโทษโทษ ครับผมก็จะพอกดคลิกขวาซ้ำที่ป้ายนะผมก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นครับ
ในการคลิกขวานะครับเราต้องถือป้ายด้วยนะ เราต้องถือป้ายทุกครั้งที่คลิกขวาถ้าเราไม่ถือป้ายมันจะคลิกขวาไม่ไป
ครับผมพอได้อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณก็ไปกดคลิกที่ชั้น1ด้วยครับแว็บ อ่ะฮะก็จะเขียนว่า death 2อ่ะฮะทีนี้เวลาเรากดนะผมกึกไปเอ้ยหัวติดคุณหนุ่ยไม่ใช่แล้ว
โอเค
ต้องเอาไอ้นั่นออก ครับผมตามนี้ครับ
ไม่ มันต้องวางนี่กันถูกแล้วถ้าเราไม่เอาวางกันก่อนตอนแรกอะ
มันจะ
คำสั่งป้ายชั้นสองจะไม่ทำงาน
อ๋อเออว่ะเออใช่ผมลืมไปมันต้องกั้นชั้นนี่หว่า
พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเราให้ตีทิ้ง
ครับผมแล้วก็กลับมาชั้น1ครับผมลิฟต์นี้เป็นลิฟต์ไม่ใช่แบบว่าปล่อยลงมานะผมแต่ว่าเป็นลิฟต์แบบ smooth นะผมจะทำให้ผู้เล่นไม่ตายนะผม ถึงจะวิ่งเข้าสูงแค่ไหนก็ตามนะอ้าวทำไมกูบินไม่ขึ้นวะอ๋อ ครับผมได้แล้วครับ ง่ายไหมครับ
กดลงมาเลยครับ
สุดๆอ่ะ แอด
เสร็จแล้วคุณมายืนตรงนี้เดี๋ยวผมจะ บอกเขาว่าตอนนี้กระจกอะที่ชั้นวางเรามันจะอยู่ข้างบน ตรงหัวเราจะไม่มีที่กั้นแต่มันอยู่ชั้นสองก็คือที่เหยียบชั้นสองนั่นเอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรากด ชั้นหนึ่งขึ้นไปปุ๊บ บล็อกที่เราจะเหยียบได้จะหายไป แล้วมันค่อยมา วาร์ปหรือว่า สร้างใหม่นั่นเองมันจะสร้างกระจกใหม่ให้เรามันหายไปก่อนเพื่อทำให้เราขึ้นมาได้แล้วก็จะสร้างใหม่ให้
ครับ ใช่ครับ สุดยอดครับแล้วก็อย่าคิดว่ามันได้แค่ชั้น2ชั้นนะผม100ชั้นก็ทำได้ครับ
เราจะทำชั้นสามกัน
ครับผมแล้วมารอชั้น3มาเดียวครับ เอาประมาณไหนดีขึ้นมาหน่อยแล้วกัน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พอแล้ว ทำให้มันกำแพงก่อนอย่างแรกนะผม เราวางมั่วแล้ววางมั่วแล้ว ครับผมพอแล้วครับต่อไปก็วางบล็อกขึ้นไป2บล็อกเช่นเคยนะผมเสร็จแล้วก็แปะปุ่มเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะผมก็อันนี้ครับต้องมานี่ก่อนนะผมแปะนี่ก่อนอ่ะฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ชั้นด้านบนปุ่มนะผมแล้วก็กดนี่เข้าไป ก็ชั้น3คือหมายเลข3แล้วก็3ก็3เอาเองครับผมถุยกดผิด เอาเข้าไปเอา อ่ะฮะได้แบบนี้ครับผมเสร็จแล้วคลิกขวาซ้ำครับผมก็ได้เป็นชั้น3แล้วผม เสร็จแล้วก็ทำกำแพงมาก่อน อ่ะฮะ แล้วพอนี้ทีนี้เรามี3ชั้นแล้วไหมครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะลงไปเนี่ยจะเขียนว่า des 1แล้วก็สามารถปรับเป็น des 2ได้นะผม คือชั้น1ชั้น2ได้ครับผม ถ้าเกิดกดที่ชั้น1นะผมก็จะลงไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะลงมาชั้น1ได้เลยครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่คุณหนุ่ยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายถึงส่วนที่
ครับ
ถ้าเกิดเราต้องการจากชั้น1ไปชั้น3ทำยังไงครับผม
ชั้นหนึ่งชั้นสาม
ก็คือต้องเอาด้านข้างออก แต่ว่านี่เป็นลิฟต์แบบนั่นอ่ะ เราทำเล็กไปหน่อยวะก็ต้องเอาออกฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็แปะไปใหม่ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ใส่ปุ่มไปปุ่มไม่ได้
หนึ่งสามวาง ไม่ได้เพราะว่าในการจะวางให้เป็นสองทางเราต้องวางทั้งหมดสี่ช่องก็คือ
มันติด ใช่
ยึดแท่งเหล็ก บล็อกเหล็กครับตัวทีบล็อกเหล็กต้องเป็นสี่บล็อกเท่านั้น ถึงจะทำให้ได้เป็นสองฝั่งได้ก็คือฝั่งหนึ่งกด
เมื่อว่าเราพลาดครับ คือเรา
ชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองชั้นสองขึ้นชั้นสาม กับทางขวาอีกทางหนึ่งก็คือกดชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสาม
เดี๋ยวนะคุณหนุ่ยผมขอลองแบบนี้ก่อน ได้ว่ะ อ่ะฮะก็ใส่1/1กันนะผม
ลองดัดแปลงกันดูอ่ะ
ได้ครับผม
โอเคอย่างนี้ก็ได้
ก็เปลี่ยนมาเป็น เดส3นะผม เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มได้เลยครับ เวฟนี่ไปโผล่ชั้น3เลยครับ กึ่ง
โอเค
แล้วทีนี้เราก็เอาออกอีกฝั่งหนึ่งครับผม เพราะว่าเราต้องการไปชั้น1เหมือนกันนะเอ้ยชั้น2นะผม ก็แปะที่ปุ่มครับผม แล้วก็ใส่ที่ป้ายไป ก็อย่าลืมนะ3/3นะไม่ใช่3-2อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะฮะ ก็เป็นลงไปชั้น2ครับผม กดครับ นี่ได้แล้วผม
เสร็จแล้วคุณมายืนตรงนี้ยืนตรงผมเนี่ย
เอาลวง
ก็จะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามันขึ้นวิ่งขึ้นยังไง เริ่มจากแรกครับชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสอง
มันขึ้น ครับผมมันขึ้นอย่างนี้ครับผม
ชั้นสองขึ้นชั้นสาม อ้าว ไม่ได้เซต
กดผิดปุ่ม
โอเค
อ๋อ2 ไม่ได้ใส่3อ่ะ
ชั้นสอง โอเค
กดเปลี่ยนที่ป้ายก่อน
อันนี้คือเซตไว้แค่สอง ทีนี้จะเอาชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสามนะครับ
ครับผมอีกปุ่มหนึ่งนะครับ นี่ทะลุไปเลยครับ
นี่คือนะครับลิฟท์ที่ สามารถใช้ในเวอร์ชั่นล่าสุดได้ก็คือ
1.5.1 ครับ
1.5.1 นะครับ แต่จริงๆแล้วปลั๊กอินตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่น
เป็นของ 1.2
1.25 นะครับ 1.2.5
เป็นเวอร์ชันที่เก่าแก่มากนะครับ 1.2.5 นะครับ
ซึ่ง ผู้พัฒนาไม่ยอมทำเพิ่มนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียแต่ไม่ถือกับว่า แบบใช้ลิฟต์ไม่ได้เลย
ก็คืออย่างนี้ครับผม
นั่นก็คือ อย่างเช่นเนี่ยยืนอยู่2คนนะครับ แล้วผม ลอยอยู่นะครับ แล้วคนหนึ่งกด
มันจะขยับตัวไม่ได้ครับ
มันจะเกิดการชะงัก
ครับผม
ในตอนที่ลิฟต์เลื่อน หรือ เหมือนเราโดนลูกสูบดันนะครับ มันจะกระตุกอย่างนั้น แต่ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าถ้าอีกคนหนึ่งขึ้นถึงชั้นแล้ว คนที่กระตุกก็จะหาย
คุณหนุ่ยลองกดครับ ผมลองกดขาโดดไปก่อน เฮ้ย กดผิด เอาใหม่ แล้วผมเนี่ยมันจะตกอย่างนี้ครับ แล้วพอคนอื่นถึงแล้วเราก็จะหยุดแล้วจะไปต่อได้ครับผม
อ่าฮะ
มันจะขึ้นว่า can lift elevator is used เอ้ย มันก็เกิดแปลง่ายๆคือ ออกจากลิฟต์ไม่ได้ตอนนี้ครับผมมีลิฟต์ถูกใช้งานอยู่ว่าง่าย
ฮะ เพราะว่าปลั๊กอินตัวนี้นะครับมันบอกอยู่แล้วว่าปลั๊กอิน ลิฟต์ขึ้นทีละคน
ครับ
นี่คือชื่อภาษาไทยก็ปลั๊กอินลิฟต์ขึ้นได้ทีละคน ก็คือทีละคนในของมันก็คือถ้าคนหนึ่งกระโดดเล่นหรือวิ่งเล่นอยู่ในเนี้ยนะครับ เท้าไม่ติดพื้น
แม่งก็ค้างไปครับ แต่ว่าเราสามารถขึ้นพร้อมกัน2คนได้ผมถ้าเกิดว่าอยู่ที่เดียวกันแล้วแบบเท้าติดพื้นนะผมก็นี่ครับ อ้าวเฮ้ย คุณหน่วยคอมดับไปฮะไม่ใช่คอมดับเซิร์ฟดับหรือเปล่าวะสกายหลับสักครู่นึงครับผมเดี๋ยวเราคนอื่นเข้ามาก่อนนะครับ
แต่ว่า
ครับผมก็มาถึงช่วงที่เราจะแนะนำการใช้งานจริงนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้เน็ตเราหลุดหรือเปล่าไม่รู้ผมรู้คุณหนุ่ยหลุดอ่ะผมน่าจะหลุดเองแหละคุณหนุ่ยมานี่หน่อยเร็ว กลางสปา ชั้นหนึ่ง
ไปแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ไหนวะ ฮะ อ๋อ ครับผมก็นี่คือลิฟต์ที่เราใช้งานที่เราสร้างมาใช้จริงนะครับผม อ่ะฮะป้าย ชั้น2เรียบร้อยครับผมต่อไปเป็นชั้น3
อันนี้ลิฟต์ขนส่งครับ ส่งคนได้
ทีเดียวเยอะเลยล่ะเป็นก้อนเลย
เยอะเลยอะทั้งกองอะเอาง่ายๆ
ปุ้ง ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะฮะ ใช้งานได้จริงครับผม ออกแบบดีไซน์ให้มันสวยได้ครับผม
1.5.1 ของจริง
ตามนั้นครับ
ก็ใช้งานได้
ตึงเรียบร้อยครับ เซิร์ฟเวอร์ 1.5.1 ของจริงนะครับผมไม่ได้เราไม่ได้อำอะไรเลยนะครับผม แล้วเซิร์ฟเวอร์ 1.5.1 อย่างเงี้ยเอ้ย 1.5.1 ใช่ป่ะมันจะถ้าเกิดว่าหาว่าเราโกหกอะไรนี้ใช่ไหมเราจะเสกกล่องคำสั่งมาให้ดูเพราะว่ากล่องคำสั่งเนี่ยจะมีเฉพาะ
อ่าฮะ
1.5.1 เท่านั้นนะครับผม อ่ะฮะของจริงครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ อ่ะฮะ หวังว่าทุกคนจะ
ไปลองกันดูนะครับปลั๊กอิน
ชื่อปลั๊กอินว่าอะไรครับขอตัวชื่อปลั๊กอินนะครับผมเดี๋ยวเขาให้เขาไปหากัน
นะครับ ถ้าอยากได้เข้า channel มาเลย
จัดไปครับเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์แจกไว้ให้แล้วกันนะครับผม
ครับ
ใจปั้มไว้ ครับผมแล้วติดตามใน part หน้าผมว่าจะมีอะไรมานำเสนอผู้ท่านอีกนะครับผม bye คุณหน่อย bye ด้วยครับ
บายครับ
ครับ